สวัสดีครับ ดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ ได้เมนูเด็ดครับวันนี้ เนื้อควายครับ วันนี้จะมาทำจุ วันนี้พ่อครัวใหญ่มาครับผม กำลังไอ้ พาหลัวครับ ต้มเพี้ย <laughs> เขาห้องว่าเพี้ยนะครับ นี่ครับ ชีวิตไอ้ ผู้บ่าวบ้านๆนะครับผม ก็ห้องครัวก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่เน้นความหรูหราครับ บ้านๆจริงๆครับผม ครับ วันนี้ป้าเลี้ยงครับป้าเลี้ยงลูกไอ้ กลับมาจาก กรุงเทพนะครับ มาหลายวันแล้วครับ กักตัวแล้วเรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวโควิดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า สูตรของไอ้ ผู้บ่าวบ้านๆนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผม นี่ วิธีการ ซอยจุนะครับ จุจุเนื้อ จุจุควายครับ วันนี้ได้เนื้อสวยๆมานะครับ อันนี้ตับ โอ้ ตับนี่สวยครับ เนื้อ โอ้ ดู ดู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 มีแล้ว ใส่ปากลงอย่างแล้วครับผม โอ้ น่ากลัวครับ <laughs>
อันนี้อย่าง
ภาคเหนือเขาเรียก เพี้ยนะครับ
อันนี้ยืมอย่างหรือเปล่า
นี่เพี้ยไอ ควาย
ว่าก่อนกะ
ขี้อ่อนมัน
ฮะ
ขี้
เย่
ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยอืม
ตะกี้ตะกี้
ที่
อืม
ยาฆ่าเชื้ออยู่ในห้อง
ฮะ นี่อยู่ในห้องนี้ยาฆ่าเชื้อ นี่นะครับ ยาฆ่าเชื้อป่ะครับ นี่
อันนี้ นี่
อันนี้ฆ่าเชื้อจริงๆนะครับ อันนี้เป็นห้องอย่างก็น้อย
อืม
อย่างก็
สามสิบกีบ
สามสิบกีบนี่เนาะคนคนคนเมืองนะครับ คนเหนือนะครับ เขาเรียกสามสิบกีบนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ เอาเอาโซ่หน่อยโซ่หน่อย เอาละครับ
นี่ละ
นี่ยาฆ่าเชื้อนะครับ เอาสักหน่อยครับ
น้อยแล้วนัก
<laughs> นี่ชมหน้า สดๆนะครับป้า มอ
โอ้กินทำไม
สุดยอดครับ
โอ้โห
อันนี้
เขาลำต้องสอติดเบา
เรามาต้ม เพี้ยนะครับผม
ๆปีหวานชัว
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีครับว่า
กินยัง
การทำ น้ำจุเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ เขาเอาพริกนะครับพริกซื้อมามาคั่วนะครับ ไอ้พริกนะครับ จะมีข้าวคั่ว ข้าวคั่วด้วย พริกซื้อมา หลายอันนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว
น้อยใหญ่ๆขึ้น เนื้อใหญ่เลย เนื้อใหญ่กูชอบ
นี่นะครับ
ว่าก็โอ้ แบบ
กลัวละ
หน้าวัด
เอา
เอา ต่อไป
ที่กูอยู่
พี่ใส่ไปเลย
ต่อไปน้ำเพี้ยลุง
น้ำเพี้ย
นี่ โอ้ โหนะ
น้ำมันออกก็มองหุ่นออกด้วยกัน
เอาน้ำมัน เอาเอากับขี้พี่เอากับน้ำเพี้ยมันกันเอากับเพี้ยมันกัน
เออเจ้า
พี่เอาไว้ให้ก่อนเอาพี่ ไว้ให้มันเย็นลงกัน นี่เตะ
เอาลุง ปาดเลย
เดี๋ยวมา
เอาแล้วครับ ค่อยๆหนึ่งระวังนะน้ำผลหนี มันปุ่งนะ
เข้าอยู่
มีด นี่แหละครับสูตรเด็ด
สุดเด็ด แจ๋วเนี่ย
ดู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 โอ้โหมีที่ไหนครับเนี่ยสูตรนี้สูตรเด็ดครับผม
โอ้
เกือบพุ่งใส่กระตาครับ
ผมไม่ได้เลย อันนี้พริกเนี่ยมันน้อย
อันนั้นเอาไว้ให้
ทำไมมีดอันนี้มันคม
ๆแต่มันนี่
เออ
นี่เดี๋ยวช่วยดู
เดี๋ยวปรุงกันครับเดี๋ยวมาปรุงกัน ยังไม่ถึงไหนนะครับ ตั้งแล้วครับผม
เจ้าเนี่ย
นี่
ได้เลยครับ
เย็นก่อน
ครับ
ซ้ำตก
ผงชูรสนะครับ ใส่ไป ชูรส รสดีเนาะ
น้ำปลาใส่มาเลย
เกลือเอากะ
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาครับ
เดี๋ยวมามาน้องไป
แล้วก็
ใส่รสดีค่ะ
รสดี
ทำไมใส่เยอะจังเลย
ดีครับ ก็ถึงเวลา แตวครับแตว <laughs> คนครับ
ผมชูรสใส่แล้วครับ
ใส่แล้ว ชูรส นี่ครับ
เออ
จะลองดูนะครับ
ตีนหัวหนึ่งเห็น เสียแต่กระป๋อง
ก่อน เอาพักมาไหม
ใส่หมดเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวไว้ไว้กับผมก็
คือคือ
ช่วยกัน เอาไว้กับผมกันกับสักหน่อยกัน
ขมนะครับป้า สุดยอดครับ สุดยอดความขมครับ
ขนาดนี้เลย ดีมันได้ใส่เลยนะ
ผมสุดยอด
สุดยอดครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ เสร็จหมดนะครับผม ว่า หน้าตามจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม พร้อมกินครับผม
หอมมันแรงครับ
เป็นได้พ่องเพื่อนเป็นได้พ่อง
เหมาะ
เหมาะ นี่เหมาะ นี่นะครับ
กินเอาเลย
อืม
ครับผม ก็ขอ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม วันนี้
กด subscribe ด้วยนะคะ
ลูกสาวบอกกดชับไอ้ <laughs> subscribe ให้ด้วยนะครับ พอดีวันนี้มาทำจุเนื้อกันนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ผสมกันเลยกะ
อืม
ช่วยติดตามด้วยนะครับ
ผสมเลยกันอ่ะ
กับ
ผสมได้เปรียบเหมาะ
หากิน กับผู้บ่าวบ้านๆนะครับผม
หืม ว่ามอนว่านหมอ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม